สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับพวกเรา The Gang TV นะครับ กับวันนี้ก็จะทำ ปลาเผา ก็ ปลาตัวนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเผาปลากันครับ เราก็ จะมาล้างปลากันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราล้างปลากันก่อนนะ เราก็ล้างปลาครับให้สะอาดเลยนะครับ แล้วเราก็ โรยเกลือครับ
โรยเกลือ
เราต้องพลิกทั้งสองด้านนะครับ จะมา เสียบไม้กันนะครับ
เสียบไม้
เราก็เอาปลาครับยัดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ มัดนะครับตรงนี้
ผู้ช่วยขอผู้ช่วยหน่อยครับ
ทีมงานมาช่วยมัดหน่อยได้ไหมครับ
ผู้กำกับต้องทำเยอะ
มัดยากครับมัดยากปลาตัวใหญ่มาก
ๆใช้ตัวช่วยกันเลย
ปลาปิ้งกับผมว่าปลาตกอะ
ปลาตกแน่นอนอะ
ไม้หัก หักแล้ว
โอเคโอเค
ไม่หักไม่หัก
จากที่ย่างในเวลา5 ชั่วโมงนะตั้งแต่5 โมงเย็นถึง6 โมงเย็น
คีโมนะ
ตอนนี้ก็ยังไม่
เห็นบอ
เอ้า
มันเจอกล้อง
ไปแล้ว
มันเจอกล้องแล้วมันพูดบอ
ตัดตัน
จากที่เรา ย่างกันไว้นะเผากันไว้ตั้งแต่5 โมงเย็นนะครับ จนนี่6 โมงเย็นแล้วเป็นเวลา5 ชั่วโมงนะ <laughs> ปลายังไม่สุกเลย รอที่หัวนะครับตอนนี้หัว มีเลือดหน่อยๆ
นะครับ
ไฟมันไม่ถึงหัวนะครับ
รอตาปีกรอบครับ
เราต้องกินให้สุกนะครับ กินของสุก
รอตาปีกรอบกันเลยครับ
รอตาลอยนะครับ
เฮ้ยเอาไฟขึ้นมาตรงหัวมันอะ ตรงหัวมันฮั่นอะ
หัวมันแต่บ่แม่นหัวปลาสิ
หัวปลาฮั่นอะ
เออหัวปลาก็หัวปลาเลยเพื่อนหัวมันต้องเอาไฟลงดินไม่เลย
เคยโอเคบอ
สำหรับใครที่ฟังไม่รู้เรื่องนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปด่าเข้ามาได้เลยนะครับ
ถ้าเอาไฟ ใส่หัวมันนี่แย่เลย
ไฟซื้อหัวมัน
ไม่
สุกเลย
บาต้องลงดินใช่ไหม
อะไรวะ
หัวมันนะ
เงียบ
ไส้แตกเลยนะครับตอนนี้ ไส้แตกแล้ว
เฮ้ย หิวเว้ย ไม่สุกสักที
เริ่มโวยวายแล้วครับ ปิ้งตั้งแต่เช้าอะครับจนตอนนี้ยังไม่ได้กินเริ่มโวยวายกันแล้วนะ
เฮ้ย ปิ้งมาก็3 วันแล้วเนี่ย แม่งไม่สุกสักที
จะได้กินข้าวไหมเนี่ย
สุกแล้วเว้ย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวจานพาวจะลอกหนังให้นะครับ
อยากได้หรือเปล่า ลองหน่อยครับ
มาจ้า
ตรงนี้เลยครับ
มะพร้าวเมสเซนเจอร์ว่าไง มันจะขมไหมนะมะพร้าวเมสเซนเจอร์
แค่นี้พอละ กินแค่นี้แหละ
กินของดีแล้วตอนนี้
โอ้เออเออ
อร่อย
เฮ้ยมึงพายอันนี้เนี่ย
ไม่พอ
มึงพายอันนี้ได้ละเนี่ย
อย่า
โอ้โห
อันนั้นจะไปเอาออกมา
มึงพายอันนี้ได้เนี่ย